แตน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 อยู่บน เราจะมาลุยกันนะครับวันนี้ นี่ เราจะนี่ลุยเข้าไปเลย บรรทุกสัตว์ประหลาดมาสองตัวครับ เราจะเอามาลงน้ำ ไหมครับ ปืน ทืน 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 มาแล้วครับ อ๋อ อ๋อ นี่เป็นรถลุยนะครับ ปืด มันสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ อ๋อ โอ้โห น้ำท่วม โอ้โห ว้าว สัตว์ประหลาดลุยน้ำท่วมแล้ว รถลอยไหม เย้ มาดูกัน ลอยไหมครับ อ๋อ เขาจะผ่านน้ำท่วมไปได้ไง อ๋อ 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 เขาจะผ่านน้ำท่วมไปได้ยังไงครับ อ๋อ อ๋อ ผ่านไปได้ไหม ดูกัน โอ้ โอ้ ลอยขึ้นมาแล้ว แทน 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 อิน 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 โอ้ เราช่วยสัตว์สำเร็จแล้ว เย้ ไว้ต่อ EP หน้านะครับ